การประคบร้อนหรือการประคบเย็นเป็นศาสตร์ทางเลือกที่นำมาใช้ดูแลและบำบัดทางการพยาบาล เนื่องจากทำได้ง่าย มีความปลอดภัย โดยการประคบร้อนจะทำเพื่อเสริมการไหลเวียนเลือด ช่วยให้กล้ามเนื้อเกิดการผ่อนคลาย ส่วนการประคบเย็นนั้นจะทำเพื่อลดไข้ ลดบวม และห้ามเลือด ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีแผ่นเจลสำเร็จรูปสำหรับประคบร้อน เย็น วางจำหน่ายโดยทั่วไป มีข้อดีคือ สามารถนำมาใช้ได้ทันที และสามารถใช้ได้ทั้งการประคบร้อนและเย็น แต่แผ่นเจลสำเร็จรูปที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้มีราคาค่อนข้างสูง และมีสารประกอบในกลุ่มเอทิลีนไกลคอลหรือโพรไพลีนไกลคอลซึ่งหากเกิดการรับประทานเข้าไป จะเกิดอาการข้างเคียงรุนแรง คือ เวียนศีรษะ หัวใจเต้นเร็วแบบผิดปกติ ความดันสูง หายใจผิดปกติ และอาจเกิดภาวะไตวายได้ ดังนั้น คณะผู้วิจัยจึงได้ผลิตถุงเจลโพลิเมอร์สำหรับประคบที่ทำจากเมล็ดพลาสติกโพลีเอทิลีน ความหนาแน่นต่ำ หรือผลิตจากเม็ดโพลีโพรพิลีน ที่นิยมใช้ในผลิตภัณฑ์ของเด็ก บรรจุภัณฑ์จำพวกอาหารและยา โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้มีคุณภาพทัดเทียมกับที่วางจำหน่ายในท้องตลาด โดยมีจุดเด่นคือ ไม่พบการแพ้ ระคายเคือง บริเวณผิวหนังที่อาสาสมัครประคบ ประคบได้ทั้งร้อนและเย็น อายุการเก็บรักษานานกว่า 1 ปี สามารถกักเก็บอุณหภูมิในระดับบำบัดได้นานถึง 20 นาที เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายในท้องตลาด หากท่านต้องการขอทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตามเบอร์โทรศัพท์และอีเมลที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ